No!
อีกกี่กัว
Kommer ramla.
อุ้ยเย็น โอ้ หิมะตกอะ แต่ว่าเล็กนิดเดียวดูทุกคนนี่ ดูมันเล็กนิดเดียวนี่ เห็นไหม
Mm.
มันตกลงมา ทุกคนไป เดี๋ยวเราไปจ่ายตลาดกัน เดี๋ยวรอแมทธิวแมทธิวเขาแต่งตัวอยู่
Mm.
เราไปรอที่รถไปเดิน โอ้ฟุต
Jag ser inte mamma.
เสียดู เสียดู ปัง
Jag var tvungen att köra här för att hämta dig. Jag var livrädd.
Inte så hög. Ta ner lite. Oh.
Kan inte. Jag kan inte. Kom. Åt med det.
เดี๋ยวเราเดินไป
Land.
ร้านไทย
ครับ
Asian food
อือฮึ
ในอุปซอลาทุกคน โอ้โห ตรงนี้เป็นน้ำแข็ง
ครับ
เดินระวังเลยเป็นน้ำแข็ง จั๊กจี้เท้าเวลาเดินแล้วกลัวมันลื่นน่ะ
ครับ
เออ หยองได้อะไรหยอง
ได้ทุกอย่าง
หมดห้าร้อยกว่ากับหกร้อยเนี่ยมันได้อะไร
อืม
เล็กบอกได้ของทำซุกี้
ครับ
<laughs>
สุกี้ทำในของสำหรับทำสุกี้
เจอขมิ้นทุกคน ไม่รู้ราคาเท่าไหร่อยากได้ คอสเตอร์ พาเดคอสเตอร์
Indiska grön. Ja, det borde vara det. nittionio kronor kilo. Vad är det här då? Nej, jag vet inte. Halv kilo kanske. femtio kronor kanske.
Kanske ta.
Så den.
Ja. Ja, den där. หิมะมันตกมาอีกแล้วท่านผู้ชมจ๋า
แต่ว่าจริงๆมันไม่หนาวครับ
มันไม่หนาวใช่ อุณหภูมิมัน เอ่อ เพิ่มขึ้น อุณหภูมิเพิ่มขึ้นก็เลยไม่หนาว ไป เสื้อที่ เอารองเท้ารองเท้าที่ซื้อเมื่อไอของขวัญเมื่อวาน ได้แล้ว ทำอะไรหรอ ส่องความหล่อของตัวเอง อืม ไปไปเอาไอ้ กระดาษ โอ้โหเซพฮาระ แมทเซพฮาระ ไหม
Ja, ja. Oh wow, vad är det här? Torkpapper. Ah.
Stor rulle.
Ja, köttbullerulle.
Köttbullar rulle.
ยืนคนละมุม คิดอยู่ว่า จะกินเมนูไหนดี เออ ให้ยืนคิดว่าจะเอาอะไร
ไปไหนหยองไปไหน
มีชูโรสทุกคน
ชูโรส
ครับ
โน่น ขนม <laughs> ขนมช่วงคริสต์มาสมาแล้วทุกคน
มีทุกคน
โดนัท and ชูโรส <laughs> เอาหนึ่งนะหยอง
ครับ
เดี๋ยวแบ่งกันกิน
อือฮึ
ทุกคน เป็นน่ากินนะ แอปเปิลเคลือบน้ำตาลทุกคนดู น่ากินมาก รอ สั่งชูโรสไป หนึ่ง เดี๋ยวลองชิมกัน เออ
กินเยอะไม่ได้เพราะจะกินอาหารเนียนด้วย
เหรอ
ครับ
ทุกคน ร้านนี้เขาอร่อยแล้วมีชื่อเสียงมากแล้วเขาก็แบบ จะเดินทางแบบ ขับไปจอดในสถานที่ต่างๆเนาะ น่าจะจอดอยู่นี่ประมาณเดือนหนึ่งอะ ถึงแบบ ปีใหม่อะ เออ ใช่ไหม ใช่ ชอบบ่นอยู่แล้ว
Men jag fattar inte varför du frågar så många gånger.
โดนน้องบ่นไปแล้ว <laughs> โดนน้องบ่นนะ เออ
Ska vi ta ett nu med en gång?
Gå, gå. Ja, vi tar nog med en gång.
Ska du gråta? Jag vet jag vilken var mycket mindre. Du tar det.
Ja, ja, ja.
Thanks.
สู้เลยอร่อยอร่อยมาก
Jag vet vad.
อืม โอ้
Mm.
ทำมาก็
Mm. Ska jag ta med den hemma?
อะไรอ่ะ
Jag, jag vill inte ta den, men jag måste ta den. ถึงบ้านทุกคน
ถึงบ้านเก็บเลยครับ ไปจ่ายตลาดมาทุก เก็บ โอเค เหมือนเดิมจ้ะเราอาจจะไม่ได้รีวิวเนาะทุกคน เดี๋ยวจะ เก็บเก็บแล้วทำอาหารเย็นต่อ เฮ้ยไม่รู้จะกินอะไรแต่แม่กินอาหารที่แม่แช่ตู้แข็งไว้ อืม เดี๋ยวให้หนุ่มๆทำกินเองวันนี้ ทุกคนแวะไปซื้อพริกร้านร้านไทยมาห้าร้อยกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบห้าโครน น่าจะเป็นพริกแดงจินดาจ้ะทุกคนหรือไม่ไม่รู้เหมือนกัน เห็นมันสดดีจ้ะก็เลยเอามาแล้วก็เราก็ไม่มีกินด้วยจ้ะ ก็จะล้างทำความสะอาดเหมือนเดิม
Jag kan hjälpa dig ta bort den gröna.
Ta bort vad? Grön, vilken grön? Nej, det går bra. Gå och jobba du.
อืมสดดีจริงๆด้วยจ้ะทุกคนจ้ะก็ ร้อยสี่สิบห้าโครนครึ่งกิโล ถ้าเราเจอเยอะๆอย่างนี้แบบห่อใหญ่ๆอย่างนี้เราก็อยากจะซื้อมาเก็บไว้ทุกคนใส่ช่องแข็งไว้ ที่นี่อะไรอะไรก็ยัดช่องแข็งจ้ะเพราะว่าอากาศมันหนาวเนาะอากาศมันหนาวแล้วเนี่ยอะไรมันก็เสียง่ายผักสดอะไรพวกนี้ก็เสียง่ายจ้ะซื้อมาแต่พอกินจ้ะ ซื้อพริกแล้วก็ซื้อไปซื้อเอ่อ ซีอิ๊วดำหวานซีอิ๊วดำหวานหนึ่ง เส้นก๋วยเตี๋ยวสอง พริกแล้วก็เอ่อทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูอันนี้แม่ซื้อมา พริกป่น พริกป่นของไร่ทิพย์คือเป็นห่อใหญ่ทุกคนห่อใหญ่ในเก้าสิบห้าโครน ก็เลยจัดมาหนึ่งก็คือแบบมันสะอาดแล้วมันเผ็ดกำลังดีอ่ะคือมันดีอ่ะทุกคนก็เลย งวดที่แล้วอเล็กซื้อมาให้ก็คือแบบเป็นเป็นซองเล็กเนาะงวดนี้แม่เลยจัดซองใหญ่มาจ้ะนะ นี่ ก็ได้ เดี๋ยวนะไล่ใหม่ว่าเราซื้ออะไรไหมซื้อเอ่อน้ำจิ้มซุกี้ขวดเล็กหนึ่งขวดซื้อพริกสดหนึ่งห่อแล้วก็ซื้อพริกป่นหนึ่งห่อ ซื้อเส้นเล็กสองห่อเส้นเล็กแห้งสองห่อทุกคนแล้วอะไรอีกนะเดี๋ยวคิดก่อน เออ เออแค่นี้นะมั้งทุกคนใช่แค่นี้ ห้าร้อยสี่สิบ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ดโครนทุกคนอืมไปแป๊บเดียวจ้ะได้สี่ของสามสี่อย่าง นี่แหละ เดี๋ยวจะล้างอีกรอบหนึ่งทุกคน ได้แหละ ล้างอีกรอบหนึ่ง ไม่เอาไว้กินแบบนี้หรอกจะยัดใส่ตู้แข็งหมดเลย รอให้สะเด็ดน้ำนิดหนึ่งแล้วก็ใส่ถุง ทุกคน ส่วนอันนี้น่ะเราซื้อน่ะมันน่าจะเป็นขมิ้นน่ะทุกคน เราซื้อมาจากร้านแขกอ่ะมันน่าจะเป็นขมิ้น แต่มาน่าจะมาจากฝั่ง ไม่ใช่ฝั่งเราอะ มันน่าจะเป็นขมิ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ อืม เป็นขมิ้นทุกคน อืม ซื้อมาห่อ ห่อเนี้ยจ้ะ ทั้งหมด ไม่แน่ใจกิโลละเก้าสิบเก้าโครนอะ ห่อเนี้ย เราจะล้าง นี่จ้ะ ล้างทำความสะอาดนิดนึงค่ะ ขูด ขูดไอ้ตรงดำๆออกหน่อย แต่เขาก็ล้างทำความสะอาดมาให้แล้วแหละ เราก็จะเอานิดนึง กิโลละสามร้อยอะทุกคน สามร้อยบาท ประมาณนั้น แต่อันนี้หัวใหญ่ๆเลยนะทุกคน ก็มีให้เลือกหลากหลายนั่นแหละ แต่ว่า <laughs> เราก็ไม่รู้ในถุงมันมองไม่ชัดเนาะ เลือกได้ตามที่เราเลือก มันก็มีประโยชน์อยู่ บางทีก็ ชอบทำไอ้นี่ไงทุกคน ชอบทำไส้อั่ว แล้วก็คิดถึงไอ้ขมิ้น เพราะว่าเรา อ่า มันหมดแล้วที่เราเอามา มันหมดทุกคน ก็ ไปร้านไทยทีไรก็ลืมทุกที ก็เลย วันนี้เห็นก็เลยเอามา <laughs> โอเค เดี๋ยวรอให้สะเด็ดน้ำ เดี๋ยวก็เอาขึ้น โอเค เราก็จะหั่น เล็กๆเนาะ ใช้นิดเดียวก็สีก็มาแบบเต็มละ เหลืองดีแท้ เอ้ยเกือบเกือบหั่นเอามือ เกือบหั่นเอามือตัวเอง เฮ้ยเกือบ เกือบหั่นมือตัวเอง <laughs> เฮ้ยจะเอาเขียงมาตัดดีๆก็ไม่เอาเนาะแม่ ทุกคนส่วนอันนี้เป็นกระดูกหมูจ้ะนี่ กระดูกหมูนี้ เราจะ ไว้ทำซุปก๋วยเตี๋ยว จริงๆไม่ชอบไม่ค่อยชอบกระดูกหมูทำซุปก๋วยเตี๋ยวเท่าไหร่ทุกคนเพราะว่า มันทำให้น้ำแบบคล้ำนิดนึงอ่ะชอบแบบเป็นไก่มากกว่าซี่โครงไก่อะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็หายากไงบางทีเราไม่ได้กินไก่แบบเป็นตัวอะไรเงี้ยเราก็เลาะไม่ได้ไงทุกคน เราก็ จะจัดเก็บใส่ถุง อย่างน้อยๆก็สองชิ้นน่ะ คน สองชิ้นหรือว่าหนึ่งชิ้นก็ได้ง่ายๆก็จะได้หนึ่งครั้งต่อการต้มก๋วยเตี๋ยว มันไม่เจอทุกรอบนะทุกคนก็คือไปเวลาไปซื้อของอะ่ะ มันก็จะไม่เจอทุกรอบเท่าไหร่อันนี้ก็ เราก็เอาแค่ หนึ่งชิ้นเพราะชิ้นใหญ่ก็ได้ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งหม้อ เนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวตอนเอาออกมาละลายน้ำแข็งอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยล้างก็ได้นะทุกคน ไม่เป็นไร ก็จะได้หลายรอบอยู่ ได้ประมาณหกรอบ เจ็ดรอบ ก็หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกได้เจ็ด <laughs> ได้เจ็ดรอบทุกคนก๋วยเตี๋ยวเราก็ได้เจ็ดรอบเนาะ